อันนี้จะเริ่มจากด้านหน้าโรงพยาบาลสกลนครนะครับ ทางซ้ายนี่จะเป็นสวนแม่สวนลูก เป็น สวนหย่อมอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม สะพาน คอนกรีตเสริมเหล็ก ของกรมทางหลวงนะครับเลาะไปเลียบไปตาม ริมฝั่งหนองหานหน้าโรงพยาบาลสกลนคร ด้านข้างสวนสมเด็จหลังประมง ประปาสถานีประมงนะครับไปทะลุออกพิพิธภัณฑ์ภูพานนะครับเดี๋ยวเราไปด้วย รถจักรยานทัวริงนะครับของ วินซิต้าของไต้หวันนะครับให้ ของไต้หวันให้ น้องปอน อดีตนักกีฬา ทีมชาติจักรยานชิงแชมป์เอเชียนเกมปี 2014 นะครับ ได้แชมป์ที่อินโดนีเซียให้เขาประกอบให้ครับผม เดี๋ยวพาไป ตามทางนี้เลยนะครับ ทางที่สร้างใหม่โดยกรมทางหลวงนะครับ
Workout resume.
ของกรมทางหลวง เดี๋ยวผมซูมนิดนึง โอเคครับ
Workout pause.
ไปทางกรมทางหลวงนะครับ เดี๋ยวเลาะไปตาม สะพานคอนกรีตเสริมเหล็กที่กรมทางหลวง ได้ทำไว้ให้นะครับ
Workout resume.
ทีแรกคิดว่าเป็นของเทศบาล สอบถามหัวหน้า ช่าง ฝ่ายเทศบาลแล้วบอกว่า กรมทางหลวง เป็นคน ก่อสร้างนะครับงบประมาณนี้ของกรมทางหลวง ด้านซ้ายก็จะเป็นหนองหานที่แข่งเรือพายเรือยาวนะครับของเวลามีเทศกาล แห่ปราสาทผึ้งก็จะทำการแข่งขันเรือยาวตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มีสาหร่ายแล้วก็ผักตบชวาเยอะ พอเอาออกไปทีหนึ่งหนึ่งปีผ่านไปสาหร่ายก็เจริญเติบโตรวดเร็วมาก ก็ยังเป็นปัญหาว่า ด้านซ้ายก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ ถ้าจะไปเที่ยวหนองหานก็เช่าเรือไปนะครับ สวัสดีครับน้องนุ้ย ด้านซ้ายก็จะเป็นสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สวนที่ออก สวนสุขภาพออกกำลังกายนะครับ ด้านซ้ายบน ด้านขวาจะเป็นหนองหานจริงๆหนองหานจะออกไปนู่นไกลออกไปลิบๆอันนี้เป็นแค่ริมชายฝั่งแค่นั้นเองนะครับ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ด้านซ้ายมือ ครับ ก็จะมีเต้นแอโรบิกที่ศาลานี้แหละครับ ยัง สร้างเสร็จเกือบยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ ประมาณสัก 90% แล้ว ก็จะมีแอโรบิกนะครับ นี่เต้นแอโรบิกนะครับ ด้านบน ความเร็วให้ขี่จักรยานได้ไม่เกิน 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามีคนเดินมีคนวิ่งอาจจะเกิดอันตรายได้ ก็ให้ขี่ช้าๆนะครับ อย่าขี่เร็วเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ เป็นด้านซ้ายนะครับ สระพังทองด้านบนครับ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนถ่ายรูปได้นะครับด้านนี้ เดี๋ยวผมพา ขึ้นไปดูข้างบนแป๊บหนึ่งนะครับทางนี้
Workout pause.
สวัสดีครับอาจารย์ครับ <laughs>
ดีนะ ต้นไงข้างหนึ่งไง
ด้านบนจะเป็นสระพังทอง สระพังทองก็จะมีที่ออกกำลังกายนะครับ ทางวิ่งออกกำลังกายรอบสระพังทองระยะทางประมาณ 1,300 เมตรนะครับ ก็กิโลกว่าๆ 1 รอบ
Workout resumed.
ตอนนี้ปรับปรุงเกือบ 100% แล้วนะครับ จะมีนักวิ่งออกกำลัง ครับ สระพังทอง ก็จะอยู่ด้านหลังขององค์พระธาตุเชิงชุม
Workout pause.
ครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับ ไปทาง จักรยานสะพานคอนกรีต ที่สร้างใหม่ อันนี้แวะมาให้ดูว่ามี
Workout resumed.
สระพังทองอยู่ ด้านหลังนะครับ
7 kilometers completed.
เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ สาวสวยนะครับ
Remaining distance 3 kilometers. Duration 24 minutes 2 seconds. Current pace 12 minutes 32 seconds per kilometer. Average pace 3 minutes 25 seconds per kilometer.
มีสาวๆด้วยนะ
Workout paused. Estimated total time 34 minutes 19 seconds. Workout resumed.
มองไกลๆออกไปนู้นหนองหานอยู่ไกลๆนู้นนะครับนี่แค่ริมฝั่ง จุดถ่ายรูปชมวิวนั่งพักผ่อนได้นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นด้านหลังของการประปานะครับโรงสูบน้ำ โรงสูบน้ำของการประปานะครับ ถนนนี้จะไปบรรจบกับ ถนนด้านหลังของสถานีประมงน้ำจืดนะครับ ถนน ก็ออกมาบรรจบกับถนนลาดยางมะตอยของสถานีประมงน้ำจืดก็จะมีบ่อ เพาะพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ สถานีประมงก็จะมีต้นสน ท้องวันแดดร้อนๆเนี่ยร่มรื่นครับมีต้นสนตลอดทาง ก็จะมี บ่อเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ ของสถานีประมงครับ ถนนนี้ก็ ล้อเลียบหนองหานไปนะครับ หนองหานอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ในด้านในของสถานีประมงน้ำจืด ก็เป็นอาคารเพาะพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหนองหานครับ ขี่ไปเรื่อยครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของสถานีประมงน้ำจืดครับ สาวสวยนะครับผ่านไปแล้ว บ่อเพาะพันธุ์สัตว์น้ำของ สถานีประมงครับ ก็เป็นด้านหลังของสถานีประมงครับ ทางโค้งจะไปเชื่อมกับ สวนเฉลิมพระเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
8 kilometers completed. Remaining distance 1.99 kilometers.
บ่อเพาะพันธุ์สัตว์น้ำของสถานีประมง
Duration 28 minutes 14 seconds.
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลยครับ
Current pace 3 minutes 28 seconds per kilometer.
กำลังจะตกหนองหาน
Average pace 3 minutes 31 seconds per kilometer. Estimated total time 35 minutes 14 seconds.
พระอาทิตย์กำลังจะตกหนองหานพอดีเลยครับ ตกหนองหานน้ำร้อนไหมครับ สาวๆสวยผ่านไปอีกแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับ สวยไหมครับ พระอาทิตย์กำลังจะตก หนองหานพอดีเลย โอ้พระอาทิตย์กำลังตก หนองหานพระอาทิตย์ตกแล้ว นี้ก็จะมาทะลุออกนอกของสถานีประมงนะครับ ไปด้านหลังเขาโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลนะครับนี่ด้านหลัง โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล โอ้ ดวงอาทิตย์กำลังจะตก หนองหานพอดีเลยครับ
เหมือนลุงถ่ายดารา3-4
เดี๋ยวถนนนี้จะไปบรรจบกับ สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับก็จะมีทางเดินทางวิ่งขี่จักรยานด้วยเหมือนกันแต่จักรยานจะให้เข้า ช่วงเช้าจนถึง 16 นาฬิกาเพราะหลังจากนั้น เกรงว่าอาจจะมีอุบัติเหตุ กับคนเดินคนวิ่งได้จักรยานห้ามเข้าหลัง 16 ไปแล้วครับ โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยไหมครับ มาเวลาเหมาะพอดีเลยนะครับ นี่ด้านหลังโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล อันนี้ก็จะเป็นสวน เฉลิมพระเกียรติครับ พระอาทิตย์ ตกดินพอดีเลย อันนี้ด้านหลังครับด้านหลังโรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลด้านหลังโรงเรียนเชิงชุมราชนุกูล ทางขวาก็จะเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ เป็นสวนพักผ่อนอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกันกับหนอง สาพังทอง สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ เดี๋ยวถัดจากสวนเฉลิมพระเกียรติก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ภูพาน นี้สวนเฉลิมพระเกียรติ ครบ 80 พรรษานะครับ มีกลุ่มฝนตกอยู่ไกลๆอยู่แถวๆบ้านธาตุ
Almost there. You can do it. 9 kilometers completed.
ข้างในก็เป็นที่ออกกำลังกายเดินแล้วก็วิ่งนะครับ
Remaining distance 0.99 kilometers.
ข้างหน้าขวามือมีพญานาคตรงกลางวงเวียน
Duration 32 minutes 18 seconds.
ขวา มือก็จะเป็นท้องฟ้าจำลองครับ
Current pace 3 minutes 36 seconds per kilometer.
ฟ้าจำลองของพิพิธภัณฑ์ภูพานครับท้องฟ้าจำลอง
Average pace 3 minutes 35 seconds per kilometer. Estimated total time 35 minutes 51 seconds.
นี่ครับด้านหน้าท้องฟ้าจำลองครับ พิพิธภัณฑ์ภูพาน ด้านหน้าของอาคารพิพิธภัณฑ์ภูพาน ด้านในก็จะมี เล่าประวัติความเป็นมาของ จังหวัดสกลนครนะครับ ด้านซ้ายเป็นพิพิธภัณฑ์ภูพานครับ ทางนี้ก็จะทะลุออกไปประตูเมืองครับ เดี๋ยวจะพาไปทะลุออกไปประตูเมืองแล้วก็ หยุดไว้ที่ประตูเมืองนะครับ ถนนก็จะเชื่อมติดกัน ต่อเนื่องกันไปนะครับทะลุออกหาถึงกันได้หมด ขวามือจะเป็น สำนักทางหลวง แขวงทางหลวงที่ 13ด้านซ้ายหลังต้นไม้ก็จะเป็น ประตูเมืองสกลนครด้านขวาจะเป็นสำนัก ทางแขวงทางหลวงครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นประตูเมืองสกลนครครับ นะครับ ประตูเมืองสกลนครนะครับ
Workout pause.
ด้านบนซ้ายก็จะเป็น พระอาจารย์มั่นนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นพระอาจารย์ฟั่น ตรงกลางกับปราสาทผึ้งครับ พระอาจารย์ฟั่นรูปพระอาจารย์ฟั่นด้านซ้าย พระอาจารย์มั่นด้านซ้ายแล้วก็หลวงปู่ฟั่นขวามือของเรา พอดีอยู่ต่ำไปหน่อยก็เลยมองไม่เห็นนะครับ ถ้าขวาออกไปก็จะไปจังหวัดนครพนมอุดรธานี ตรงไปทางนี้ก็จะไปทะลุออกนาแกกาฬสินธุ์อุบลราชธานีครับ ก็ขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับมืดพอดีครับขอบคุณครับ